พี่น้องแมวอันจุ่มนี่นะ อ่ะต้อยตัดเอาเลยก็ได้ โอ้โห โอ้ย ขออภัยที่ปาดดังมาก ต้อยพี่เหยียบด้วยอ่ะ อุ้ยพี่ทำหัวมันหักอีกแล้วพี่ขอโทษ ขอโทษขอโทษ มาแล้วทุกคนกะเพราเนื้อเห็ดขอนสนนะคะ ไอเอากลุ่มที่เป็นดอกตุมๆมาค่ะมาผัด หิวข้าวแล้วค่ะทุกคน วันนี้ไม่ทำเผ็ดนะเพราะว่าเผื่อพี่ขุนด้วยนะคะก็คือใส่พริกแดงจินดาไปสามเม็ดนะคะ และตัวนี้คือเมนูที่สองนะคะจากเห็ดขอนสน ไอทำห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแล้วก็ใส่เห็ดเข้าไปด้วยนะคะ เห็ดพวกนี้คือเป็นเห็ดที่บานแล้วก็แก่นะคะไอล้างทำความสะอาดแล้วก็ผ่าครึ่งผ่าครึ่งแล้วก็ต้ม ต้มแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้สองวันแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ถึงเวลาทำกินนะคะทุกคนนี่ แล้วเดี๋ยววันนี้อาจจะนึ่งข้าวเหนียวด้วยเนาะ เดี๋ยวไอจะทำการทำห่อหมกเนี่ยไอจะเอาไปอบในเตาอบนะคะไม่ได้นึ่งนะคะเอาใส่เตาอบเนาะ มาค่ะทุกคนหิวข้าวแล้วห่อหมกเราก็ สุกแล้วนะคะ พี่ขุนกินแล้วนะคะนางกินกะเพรากะเพราเห็ดนี่แหละค่ะกะเพราเนื้อใส่เห็ดกะเพราเห็ดใส่เนื้อ นี่ค่ะโอ้โหทุกคน มันดีมากเออหิว สวัสดีจ้ะ สวัสดีสุปูสุคนมากินข้าวจ้ะ เห็ดอันขอนสน ที่ไอเก็บมา ไอเฮ็ดกะเพราเนื้อ นะคะเฮ็ดตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ อันใส่เอาใส่กล่องไว้ พี่ขุนกินเมื่อวานแล้วก็กินมื้อนี้พร้อม แต่ว่ามื้อนี้นั่นไอเฮ็ดมกจ้ะ มกหน่อไม้ใส่เห็ดใส่หมูสามชั้น แล้วก็ทอดเอ่อหมูหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเนาะทุกคนนะคะ กินแต่หมูสามชั้นแล้วมื้อนี้นะ อืม เค็มพอดี ไอเอาหนังเพิ่นทอดนำแต่มันก็จะ มีความเหนียวของหนังนิดนึง มาสิมันนี่ เผ็ด เบิ่งทรงคือบ่เผ็ดแต่เผ็ดจ้ะ ใส่น้ำยะนางนำได้เนี่ย มื้อนี้กินข้าวบ่มีผักเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าอันนี้เป็น เป็นผักเป็นไฟเบอร์กันแล้วกัน เผ็ดแล้วยังบ่พอลูกโดดอีก เตรียมนมสดไว้ถ่าว่าเตี๋ย <laughs> อันนี้ตับไก่จะมันเหลือตั้งแต่ หลายมือหลายมาอุ่นกิน ไอมักตับไก่ ออกหวานนิดนึง ใส่น้ำมันงาพร้อมจ้ะ แต่วันนี้อ่ะไม่ได้ทอดเนี่ยตัวนี้ไอ เอาเข้าเตาอบ แซ่บ <laughs> เห็ดขอนสนนี่เพิ่นชื่ออ่อนโอรัวจ้ะ อืม ถ้าทุกคนถามว่า เห็ดขอนสนรสชาติเป็นยังไงใช่ไหม ไอให้อารมณ์ คล้ายๆเห็ดโคน หรือถ้าเป็นภาคอีสานบ้านเฮาเห็ดปลวก คล้ายกัน รสสัมผัสกับกัน ความแข็งความอ่อนคล้ายๆกันจ้ะ คือแบบเวลาเฮาไปเฮ็ดกินมันจะมันจะอ่อนอัวรั่วแต่มันบ่ได้มีความเละ มันจะเป็นมีความกรุบอยู่ในนั้นตอนที่เราเคี้ยว อร่อย ไอ้บ่ฮู้ว่าต้อยกินยังนะ เพิ่นยังบ่ได้ confirm มา <laughs> ข้าวเหนียว อ่ะยังไง หนึ่งฟักทองไว้อยู่ในเตาจ้ะ แต่ว่าปิดไฟแล้วล่ะ กะว่ายามแมลงจะกินฟักทองนึ่งนะนะ เป็นอาหารแรงวะเถอะ <laughs> โอ้ย มื้อนี้พี่น้องได้หยังกินจ้ะ <laughs> มากินข้าวนำไอเด้อ ฝนตกมืดๆจ้ะมื้อนี้ไอไม่ได้ไปป่าเลย โอ้ยกินอยู่ท้องก็ห้อง หอมกระชายทุกคน ไอโขกกระชายใส่ลงไปในเอ่อพริกแกง ครับ ไอใส่ข้าวเบื่อนำได้เนี่ยมันเลยเป็นแบบ เหนียวตุยๆจ้ะ มื้ออื่นไอ้ก็ไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ ชีวิตมนุษย์เงินเดือนเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดงาน วันหยุดกับพักผ่อน เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดงานบ้าน ไปเก็บเห็ดแหน่ ตามสมควร เวลาก็หมดแล้วจ้ะ ทุกคนมันอร่อยมาก แต่มามันก็เผ็ด โอ้ย ไอตุ้ยบ่ขึ้น ตอนนี้ไอนึกถึงอ่ะ เอ่อ เม็ดอีหยังเนาะเม็ดกระถินหรือว่า เอ่อ สตอจ้ะทุกคน เอามากินกับอันนี้แซ่บเด้ ปั้นข้าวบ่ติดแล้วจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ๋ยคุยบ่ขึ้นละ ไปล้างมือก่อน ใกล้สิเมิดแล้วจ้ะไอ้สิกินอันนี้ให้เมิดแหละก็สิไป ข้าวเหนียวติดมือ เราต้องเอาน้ำมันทามือจ้ะ นี่ มันไม่ติดแล้ว อร่อย แต่อาหารวันนี้ต้องเคี้ยวเยอะหน่อยเพราะว่า หน่อไม้ไฟเบอร์เยอะ แล้วก็หมูสามชั้น ไอ้ไม่ได้ทอดให้มันกรอบไงทุกคน แล้วที่สำคัญถ้าเราเอาหนังมันใส่ด้วยอ่ะมันจะกรอบยากเราต้องเอาหนังมันออก แต่ชอบกินหนัง อร่อยจริงๆทุกคนไม่จกตา